ทุกคนรู้ไหมว่าเงินที่เราใช้จ่ายทุกวันนี้มันมีมูลค่ามาจากไหนกันแน่ ทำไมเมื่อร้อยปีก่อน ทองคำถึงมีความสำคัญมากกว่าธนบัตร และทำไมตอนนี้กระดาษใบเล็กๆ กลับมามีมูลค่าให้เราจับจ่ายใช้สอย ในวิดีโอนี้เราจะมาเปิดเผยความลับ และย้อนรอยประวัติศาสตร์ทางการเงินของมนุษยชาติ ตั้งแต่ยุคที่แลกเปลี่ยนสิ่งของ จนถึงยุคที่เงินเป็นเพียงตัวเลขดิจิตอลในอากาศ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย ก่อนที่จะมีเงิน เราใช้ระบบที่เรียกว่า barter trade ซึ่งก็คือการแลกของต่อของ แต่ระบบนี้มีปัญหาใหญ่ที่สุดคือความต้องการที่ไม่สอดคล้องกัน ลองจินตนาการดูว่าคุณมีไก่หนึ่งตัว และต้องการซื้อรองเท้าหนึ่งคู่ ถ้าคนขายรองเท้าเขาไม่อยากได้ไก่ แต่เขาอยากได้ข้าวสาร การแลกเปลี่ยนก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ดังนั้นมนุษย์จึงเริ่มหาตัวกลางที่ทุกคนยอมรับ และมีคุณสมบัติ สาม อย่าง นั่นก็คือ หนึ่ง หายาก สอง แบ่งส่วนได้ง่าย และ สาม ทนทาน และนี่ก็คือจุดกำเนิดของเงินสินค้า หรือ commodity money เช่น เปลือกหอยเบี้ย เกลือ หรือแม้ปศุสัตว์ที่ถูกใช้เป็นเงินในหลายอารยธรรม ถึงแม้ในช่วงแรกจะมีเปลือกหอยเบี้ยหรือเกลือเป็นเงินสินค้าแล้ว แต่เงินสินค้าก็ยังมีปัญหาเรื่องน้ำหนักและคุณภาพ จึงทำให้เข้าสู่ยุคที่สอง นั่นก็คือเริ่มมีการใช้โลหะมีค่า โดยมีการผลิตเหรียญกษาปณ์มาตรฐานครั้งแรกในอาณาจักรลิเดีย ราว ห้าร้อยถึงหกร้อย ปีก่อนคริสตกาล เพื่อให้ทุกคนมั่นใจในน้ำหนักและมูลค่าของโลหะ เมื่อเศรษฐกิจขยายตัว การขนทองคำจำนวนมากมันเป็นอันตรายและไม่สะดวก ชาวอังกฤษในยุคกลางจึงเริ่มฝากทองไว้กับช่างทอง หรือ Goldsmith แล้วได้รับใบเสร็จแทน นี่คือจุดเริ่มต้นของธนาคารและเงินกระดาษ เพราะผู้คนเริ่มใช้ใบเสร็จนี้แลกเปลี่ยนกันเองแทนการใช้ทองคำจริง ธนบัตรในยุคนี้ก็คือเงินตัวแทน หรือ representational money เพราะผูกติดกับทองคำหรือเงินจริง นั่นก็คือรากฐานของระบบมาตรฐานทองคำที่เป็นเสาหลักทางเศรษฐกิจของโลกมานานหลายศตวรรษ ถึงแม้จะมีระบบมาตรฐานทองคำแล้ว แต่สุดท้ายระบบนี้ก็ต้องล่มสลายลง แต่อย่างไรก็ตาม ระบบทองคำมีจุดจบที่น่าสนใจ เพราะมันไม่ยืดหยุ่น เมื่อเกิดสงครามโลกหรือวิกฤต รัฐบาลต้องการเงินด่วนเพื่อใช้จ่าย พวกเขาทำได้เพียงอย่างเดียวนั่นก็คือพิมพ์เงินเพิ่ม ซึ่งมันเกินกว่าปริมาณทองคำที่สำรองไว้ และสงครามโลกครั้งที่สอง ทำให้สหรัฐขึ้นมาเป็นมหาอำนาจ และเงินดอลลาร์ก็ได้กลายเป็นสกุลเงินหลักที่ผูกกับทองคำในยุคหลังสงคราม แต่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดนั่นก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสันได้ประกาศยกเลิกการผูกค่าเงินดอลลาร์กับทองคำอย่างถาวร นั่นทำให้โลกเข้าสู่ยุค Fiat Money ซึ่งเป็นเงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ หนึ่ง มันไม่มีอะไรค้ำประกันเป็นรูปธรรมเหมือนทองคำ และ สอง มันมีมูลค่าเพราะรัฐบาลออกกฎหมายให้ใช้ชำระหนี้ได้ และผู้คนเชื่อมั่นในรัฐบาลกลาง ดังนั้น กุญแจสำคัญของเงินในยุคปัจจุบันจึงไม่ใช่ทองคำอีกต่อไป แต่มันคือความเชื่อมั่นของผู้คนในระบบเศรษฐกิจและรัฐบาลนั่นเอง วิวัฒนาการไม่ได้หยุดอยู่แค่ธนบัตร ปัจจุบันเรากำลังเข้าสู่ยุค digital money เงินที่เราเห็นในบัญชีธนาคารหรือบัตรเครดิต ส่วนใหญ่ไม่ใช่เงินกระดาษจริงๆ แต่เป็นเพียงตัวเลขดิจิตอลที่ถูกบันทึกไว้ในคอมพิวเตอร์ของธนาคาร นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ใหญ่ที่สุด จากการใช้สิ่งของหายาก สู่การใช้กระดาษที่มีความเชื่อมั่นค้ำประกัน และในปัจจุบันมาสู่การใช้เพียงแค่ตัวเลขที่ไม่มีตัวตน และนี่นำเราไปสู่ยุคใหม่ของเงิน นั่นก็คือสกุลเงินดิจิตอลหรือคริปโตเคอเรนซีที่นำโดย bitcoin bitcoin คือความพยายามที่จะสร้างเงินดิจิตอลที่ไม่ได้ถูกควบคุมโดยรัฐบาล โดยมันย้อนกลับไปใช้หลักการสำคัญของทองคำ นั่นก็คือความหายาก เพราะมันมีจำนวนจำกัด และการทำงานของมันอยู่บนเทคโนโลยีบล็อกเชนที่สามารถเชื่อถือได้ เราเดินทางมาไกลมากจากการต้องหาเปลือกหอยมาแลกปลา จนสู่การแค่โอนตัวเลขในแอปพลิเคชันมือถือ และบทเรียนสำคัญที่เราได้จากเรื่องนี้ ที่นักลงทุนและวัยสร้างตัวแบบเราต้องรู้ นั่นก็คือ หนึ่ง เงินเฟ้อ ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายมากในระบบ Fiat Money เพราะรัฐบาลสามารถพิมพ์เงินเพิ่มได้เสมอ สอง ความเชื่อมั่น คือหัวใจของระบบการเงินปัจจุบัน หากความเชื่อมั่นหายไป เงินก็จะสูญเสียมูลค่าทันที สาม การกระจายความเสี่ยง และการลงทุนในสินทรัพย์ที่หายาก และไม่ได้ถูกควบคุม จึงเป็นแนวคิดที่สำคัญที่ได้กลับมารับความนิยมในยุคสมัยนี้ การเข้าใจประวัติศาสตร์การเงินนี้ ไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันทำให้คุณรู้ทันเกม และสามารถตัดสินใจทางการเงินได้อย่างมั่นคงมากขึ้น